สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผม ohmza ครับ วันนี้ผมจะไปเล่นโหมด Christmas Trial ในเกม The Mimic กันต่อเลยนะครับ มาเริ่มกันเลยครับ Christmas Trial ครับ ระดับปกตินะครับ โซโล่เลยครับ มาถึงก็มี cutscene เลย
My time before Saint Nick.
เกมเริ่มแล้วครับ เดี๋ยวเข้าไปเลย วิ่งได้ครับด่านนี้ ให้วิ่งหนีผีในบ้านหรือเปล่าครับ หืม ทำไมบ้านดูใหญ่ครับ หืมอะไรอ่ะ
Naughty children.
คืออะไร คืออะไร เดี๋ยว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 
Krampusnacht.
โอเค ค่อยเดินนะครับ เก็บชิ้นส่วนหรือเปล่า ไม่ใช่ นี่ผมยังไม่รู้เลยครับว่าภารกิจเขาให้ทำอะไรบ้าง เหมือนตัวละครเรานั้นตัวเล็กอะครับ เสียงมา โอ้ เวลาผีเห็นเราเราจะมี skill แบบว่าวิ่งหนีได้เร็วอะครับ ใหม่แล้วว่า คงต้องขึ้นไปชั้นสองแล้วล่ะครับ ตัวภารกิจยังไม่ได้บอกอะไรเลย ค่อยๆเดินไปนี่แหละ ออกซ้าย วิ่งขึ้นบันไดเลยครับ ทางลงก็มีผมขอลงก่อนดีกว่า มีเสียงสั่นข้างบนครับ หืม เอ้ย มายังไงครับเนี่ย ใหม่ขึ้นชั้นสองเลย เอ้า ตุ๊กตา ไม่ได้เจอกันนานเลย ห้องนี้มีอะไรหรือเปล่า เฮ้ย หลบก่อนหลบก่อน เอ้ย ได้ไงอ่ะทะลุกำแพงอีกโอ้โห ตอนนี้มีซากรถซันต้าไหมครับ รอบนี้ผมจะเช็คให้ทั่วเลยครับ ไปทางซ้าย มีอะไรให้เก็บได้ไหม ตรงนี้ก็จะเป็นโรงรถแต่ผมคิดว่าของเนี่ยมันน่าจะเก็บได้นะครับ ต้องไปหาอุปกรณ์เหมือนขโมยมาขโมยของขโมยอะไรหรือเปล่า ไม่แน่ใจ เนี่ยมันมีประกายผมว่ามันต้องเก็บได้นะ เสียงเดินนี่เหมือนซามามาก กึ่งกึ่งกึ่ง เอ้ย <laughs> แต่ปุ๊บโดนปั๊บเลยเอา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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห นี่ทำอะไรไม่รู้เลย อืมมามาข้างใน ยา ผมว่าพัซเซิลต้องอยู่ข้างล่างนี่แหละ มันไปเกิดข้างล่างไง ไปเลย ไปเลยกลับโอ้ยมันเห็นอีก เบี่ยงซ้าย ลองรู้นี่แหละ เฮ้ย เฮ้ยมันมุดเข้ามา ไงทางไปป่ะ อ่านี่ไงโห ว่าแล้วต้องลงมาข้างล่าง
Krampus has gone mad.
โอเคครับภารกิจ ปิกซันต้าอย่ามา นี่ไงปึ๊บ น่าจะไปหาที่ดับเพลิงผมเห็นอยู่ โอเคครับ จุดเกิดเลี้ยวซ้ายนี่เลยครับกด E ได้เลยใช่ไหม ว่าแล้วไปดีกว่า ถังไฟ Repair Control อุปกรณ์ซ่อม นี่แหละตอนนี้เราจะกด E ได้แล้ว ต้องวิ่งหาให้ทั่วเลยครับ นี่ป่ะเชือกเออ แล้วก็ Repair Control ผมตอนนี้ผมได้ถังดับเพลิงเชือก เหลือชิ้นหนึ่งครับ เนี่ยมันขาดชิ้นหนึ่งจริงด้วย เอ้ย วิ่งทะลุไหม ผมเจอแล้วนะครับอุปกรณ์ซ่อมอยู่ห้องนี้เลยครับ Repair Control เนียนมาก เดี๋ยวมาแล้วจากนั้นให้วิ่งกลับไปที่รถซานต้าข้างบนเลยดีดีพี่โจมตีเรา ไปแล้วอยู่ทำไมเรา ต่างคนต่างงงครับ เอาไปซ่อมให้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมไปรับ quest ต่อจากเอลตัวเดิมก็ได้นะครับ รึบ อ่ะโอเคกลับไปคุยกับเอลต่อ บันเทิงเหรอครับเนี่ย เข้ามา ไม่เป็นไรเออ ได้ออกตรงกลางแล้วก็เข้าใต้ดินเลย ห้องใต้ดินก็จะอยู่ระหว่างตรงนี้ครับ นี่ตกลงไปมันก็ลงไป มันพรางตัวลงไปนั่นน่ะ ตัวมันจะเป็นอะไรปะ โอ้ย มาแบบ wind walk ครับ wind walk ได้โอ้ย skill เยอะนะครับต้นนี้ ปึ๊บ ให้รวบรวมของสิบเก้าชิ้นได้ครับ ช่วงแรกที่ผมมาหาครับ วิ่งทั่วบ้านเลยครับ ก็พอจะมีจำเส้นทางได้บ้างว่าแต่ละห้องมีอะไรบ้าง ผมก็จะไล่เป็นห้องห้องเป็นโซนๆไปเลยนะครับ ผมคำนวณประมาณว่ามันน่าจะมีห้องละชิ้นครับ ข้างล่างเช็ดให้ทั่วก่อน อันนี้เก็บได้ไหม นับเป็นของเล่นไหม อ๋อไม่นับไม่นับ ของเล่นก็คือของเล่น ช้างตัวหนึ่ง เสียงเดินเหมือนซามาเลยนะกึ่ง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  เอ้ย
Don't be naughty.
กล่องเกินถือว่าเป็นของเล่นหมดนี่แหละ ให้ครบทุกมุมทุกซอกทุกมุม ด้านนอกอันหนึ่งจำได้ เก็บมา รึบ ไม่เก็บไม่ได้แล้ว มุมสุดสุดสุดเออมันมาไม่ได้เออนี่มุมหลบเลยนะครับมุมหลบ อันนี้มีชิ้นหนึ่งครับ รึบ อารมณ์เหมือนด่าน secret นะ หมวกไพเรต ใกล้หมดแล้วล่ะ อันนี้ก็ถือว่าของเล่นปึ้ง เก็บมาให้หมด ห้องนี้มีรถไฟ ตัวตลก นี่ เสียงเสียงเสียง ตรงนี้มาไม่ได้ครับมันติดโต๊ะ มีชิ้นเนอร์ห้องน้ำ ตอนนี้เหลือห้าชิ้นครับ ห้าชิ้นอยู่ที่ไหนบ้าง ตรงนี้มีกล่องหนึ่งจำได้ โอ้ตรงเนี้ยตรงเนี้ยจำได้ อีกสี่ชิ้น เช็คขอเช็คทั่วๆหน่อยนะครับ เอ้ยเนียนนะเนี่ย บนโต๊ะบนอะไรดูให้เรียบร้อยนะครับ นี่ไม่ใช่ นี่ไงผมว่าตัวนี้แน่นอนสิบเจ็ด เออ ชิ้นเดียวอีกชิ้นเดียว เจอแล้วครับชิ้นสุดท้ายเนียนมาก ลงไปเลย ไปคุยกับเอลต่อ โอ้โห ทำไมจังหวะมันพอดีกันอย่างนี้ คือแบบไม่ต้อง cutscene นะคือวิ่งชนแบบ ไม่ต้อง cutscene อะไรเลยวิ่งชนธรรมดา ประมาณว่าตัวผีก็ไม่รู้เรื่องโอ้โห ภารกิจก็คือให้บีบกุญแจจากตัวแคมปัส to Free Santa คิดว่าน่าจะคล้ายด่าน The Betrayal ครับ เนี่ยจะน่าจะมาช่วยซานต้าตัวนี้แหละ คือต้องหาจังหวะกด E แล้วก็หนี ล่อมันมาเลยครับ ล่อ เฮ้ย มันไม่ jump scare นี่ไง เก็บเรียบร้อยเป็น เอ้า จะโดนได้ไงครับเนี่ย เพราะฉะนั้นตอนหยิบต้องรีบหันหลังเลย ระบบเกมมันจะไม่ล็อกเราอ่ะ มันจะแบบ น่าจะ quest สุดท้ายแล้วแหละ เดินมาแล้ว อีไปแล้ว เอ้ย อีได้แล้วโว้ย ไปแล้ว อือหือ ค่อนข้างที่จะเป๊ะเลยนะครับคุณผู้ชม กดเต็มหลอดปุ๊บแล้ววกกลับทันที ไปช่วยเอลกัน คุยครับ อ่า จบแล้วครับ ได้เหรียญมาแล้ว โอเคครับ จบเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับ The Mimic Christmas Trial ครับ ผมถือว่ายากอยู่นะ นี่คือระดับ normal นะครับ ตอนท้ายที่หยิบกุญแจเนี่ย ถ้าระดับ Nightmare มันน่าจะเร็วขึ้นเยอะเลย แต่ไม่มี jump scare นะครับ ก็โอเคครับ งั้นกลับไปที่ล็อบบี้เลยครับ จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับด่าน Christmas Trial ครับ มาลองดูกันต่อในด่าน Nightmare กันนะครับ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ เจอกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีครับ